กลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าขานท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวไปคุยกันเรื่องราวของการให้การสนับสนุนฟังก์ชันด้านเทคโนโลยีเพื่อช่วยทำงานที่บ้านต้านโควิด -19 นะครับพูดคุยกับนายแพทย์พลวัฒน์วิทูรกลชิตนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในช่วงเล่าขานครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินอาชีพในฝันและรถออมสินนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมรายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกันก่อนเช่นเคยข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้จัดโครงการสินเชื่อพิเศษ วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 50,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ให้ผ่อนชำระได้นานถึง3ปีด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินได้จัดโครงการสินเชื่อพิเศษวงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนให้ผ่อนชำระคืนนานถึง3ปีนี่คือข้อมูลนะครับคำถามครับเราถามว่าโครงการสินเชื่อพิเศษที่จัดโดยธนาคารออมสินนะครับให้วงเงินกู้ต่อรายสูงสุดเป็นจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งเลื่อนเปิดการลงทะเบียนโครงการสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่มีอาชีพ อิสระและก็โครงการสินเชื่อพิเศษนะครับสำหรับผู้มีรายได้ประจำจากวันนี้ เดิมทีจะเปิดวันนี้นะครับขอเลื่อนไปเป็นวันที่15เมษายน2563นี้นะครับ สำหรับโครงการสินเชื่อฉุกเฉิน เป็นสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 10,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.10 ต่อเดือนผ่อนชำระคืนนานถึง2 ปีด้วยกันนะครับโดยไม่ต้องชำระเงินกู้6งวดแรกไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้ต่อเดือนเดือนละไม่เกิน 30,000 บาทนะครับส่วนโครงการสินเชื่อพิเศษวงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนให้ผ่อนชำระได้นานถึง3ปีโดยการค้ำประกันจะใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำแต่ว่ารายได้ลดลงหรือว่าขาดรายได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และภัยอื่นๆนะครับซึ่งทั้งสองโครงการนี้ ธนาคารออมสินจะเปิดให้บริการจนถึงวันที่30ธันวาคม2563นะครับโดยลงทะเบียนพร้อมกับกรอกข้อมูลในใบสมัครออนไลน์ ในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th นะครับ www.gsb.or.th ครับ รัฐบาลและกสทช.เพิ่มเน็ตมือถือให้กับคนไทยอีก10 จิกะไบต์นะครับ1คน1สิทธิ์ฟรีเป็นระยะเวลานาน30วันด้วยกัน ตรวจสอบและก็รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่10เมษายนจนถึงวันที่30เมษายนนี้นะครับด้วยการกดเครื่องหมายดอกจันบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ของท่านแล้วตามด้วย170ดอกจันนะครับทวนอีกครั้งนะครับดอกจัน170ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักแล้วก็กดเครื่องหมายแฮชแท็กนะครับกดโทรออกหลังจากที่ได้รับ SMS ยืนยันการรับสิทธิ์ใช้งานได้30วันนะครับเฉพาะผู้ที่มีสัญชาติไทยและก็นิติบุคคลนั้นไม่ได้รับสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ มาดูอีกข่าวนึงครับ ธนาคารออมสิน ช่วยลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยธนาคารจะดำเนินการพักชำระเงินต้นและอัตราดอกเบี้ยให้โดยอัตโนมัติเป็นเวลา3เดือนให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายที่มีสถานะชำระปกติจนถึงที่มีหนี้ค้างชำระไม่เกิน3เดือนนะครับณวันที่31มีนาคม2563นะครับสำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเคหะที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน3ล้านบาทและสินเชื่อ SME ที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน20ล้านบาทจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่1เมษายนจนถึงวันที่30มิถุนายนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดธนาคารออมสินจะช่วยลดอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำในปี 2563 ถึงปี 2564 จากเดิมร้อยละ 10 เหลือร้อยละ 5 ของยอดเงินที่เรียกเก็บนะครับ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.ครับขอแจ้งให้ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศทุกท่านนะครับท่านจะต้องกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มต่อเต่า 8 ผ่านแอปพลิเคชัน AOT Airports Application แล้วก็ขอให้ผู้โดยสารเผื่อเวลาเดินทางในการมาท่าอากาศยานให้เร็วขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ครับได้ผ่อนปลนให้ผู้โดยสารสามารถนำเจลล้างมือติดตัวขึ้นห้องโดยสารอากาศยานหรือว่าเข้าไปในเขตห่วงห้ามของอากาศยานได้ในบรรจุภัณฑ์ที่มีความจุไม่เกิน350มิลลิลิตรหรือ12ออนซ์จากเดิม100มิลลิลิตรหรือ 3.5 ออนซ์ต่อบรรจุภัณฑ์สำหรับของเหลวเจลสเปรย์และอื่นๆความจุต้องไม่เกิน100มิลลิลิตรนะครับรวมกันได้ไม่เกินคนละ 1,000 มิลลิลิตรโดยการผ่อนปลนดังกล่าวจะยังคงดำเนินไปจนกว่ามาตรการของการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จะสิ้นสุดตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าขานครับเราไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการสนับสนุนฟังก์ชันด้านเทคโนโลยีช่วยทำงานที่บ้านโควิด -19 นะครับด้านโควิด -19 พูดคุยกับนายแพทย์พลวัฒน์วิทูลกระชิตผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ กับฟังก์ชันที่ว่านี้เป็นยังไงครับคุณหมอครับที่มาที่ไป
ก็มีหลายเรื่องครับที่ตอนนี้เวลาเราไปทำงานกับเวลาเราทำงาน work at home work from home นี่นะครับ
ครับ
เราก็ต้องทางกระทรวงก็ต้องมีการออกมาตรการหรือออกนโยบายออกอุปกรณ์ออกอะไรนะครับเครื่องมือที่ช่วยสามารถทำงาน work from home ได้ครับ
ครับ
ก็ได้แก่นะครับ
ครับครับเชิญนะฮะ
อุปกรณ์ก็ได้แก่การออกมาตรการเรื่องหรือระเบียบวิธีการในการ approve เอกสารครับ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่งานราชการก็เป็นเรื่องของการเอกสารการอนุมัติพวกนี้ครับเราก็ต้องมีวิธีการในการที่เรา
ครับ
จะ อนุมัตินะครับว่าจะอนุมัติยังไงเพื่อเราจะอนุมัติได้ทุกที่ทุกเวลาหรือเราจะเอกสารยังไงได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นฟังก์ชันที่สนับสนุนการทำงานราชการได้
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ต้องมีความมั่นคงปลอดภัย
ครับ
ลดข้อผิดพลาดทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ากระบวนการนี้เป็นอย่างไรครับอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญ
อ๋อ ครับพอ อ่าฮะแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นตามมาอีกสิครับเนี่ย
ใช่ครับเช่นเราตอนนี้ในภาครัฐเรามีระบบอีเมลครับซึ่งเป็นระบบอีเมลที่เป็น
ครับ
ระบบที่มีความมั่นคงปลอดภัยสูงของภาครัฐนะครับเฉพาะต้องมีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ใช้อีเมลดังต่อไปนี้
ครับ ครับ
ในที่ของภาครัฐเนี่ยครับ กระบวนการก็ต้องมีการรับรองว่าคนนี้มีสิทธิ์ทำงาน work from home ได้นะครับไม่งั้นใครก็มาทำได้มันก็ไม่ถูกต้องครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการครับแล้วก็มีการอบรมตัวราชการเราด้วยครับข้าราชการเราด้วยครับ
อืม ใช่ครับ หมายถึงว่า อ๋อครับแสดงว่าถ้าใครจะใช้ก็ต้องมีชื่ออยู่ในสารระบบอยู่แล้วว่าท่านเป็นข้าราชการ
ใช่ครับหนึ่งต้องมีชื่ออยู่แล้วบริษัทข้าราชการสองเราก็ต้องมีวิธีการว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆวันนี้คุณไม่ได้ work from home แต่คุณไปทำผ่านอันนี้นะแสดงว่าไม่ใช่ละต้องมีอย่างในที่กระทรวงดิจิทัลเนี่ยเราจะมีว่าเราจะมีการ list ครับพนักงานเราสมมติว่าเจ้าที่เรามี20คนเนี่ยวันนี้เรา
ครับ
work from home ในอัตราส่วนของกระทรวงดิจิทัลคือตามประกาศท่านปลัดตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคือ ตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วนะครับก็คือ70-30เนี่ย 30ที่
ครับ
work from home เนี่ยเป็นใครมั่งนะครับอันนี้เราต้องมีการลงไว้เรียบร้อยว่าวันนี้ ในกในขอในคอนะ work from home นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะผ่านระบบพวกนี้ได้ก็จะมีการพิสูจน์ตัวตนไม่ใช่ว่าในงอในคอเนี่ยมาทำอ้าวไม่ใช่อันนี้คุณต้องอยู่ใน
อืม
location นี่คุณไปทำอย่างนั้นไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องครับ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ มันแสดงว่าต้องมีทั้งระบบการตรวจสอบด้วยไปในตัวเลย
ครับและเสร็จแล้วพวกที่ทำ work from home ก็ต้องมีการ report ครับว่าวันนี้ทำอะไรไปมั่ง
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็งาน achieve เท่าไหร่จะต้องเสร็จในเวลาเท่าไหร่ครับอันนี้ก็พูดถึงงานที่เป็นงานทั่วไปก่อนนะครับก็
ครับ ฮะครับ
โดยหลักการจะประมาณนี้ครับ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นงานธุรการใช่ไหมครับ
งานธุรการบ้างงานที่ต้องมีการใช้พวกเป็นคิดก็จะอีกแบบนึงครับส่วนใหญ่งานธุรการเราทำแบบนี้ครับ
ครับครับคือไม่ต้อง
เขาเรียกว่างานสารบัญ
อ๋องานสารบัญคือไม่ต้องไปพบปะประชาชนไม่ต้องเจอผู้คนที่มาจากหน่วยงานนอกอะไรทำนองนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
อันนี้คือทาง DS เราออกแบบมากลางๆก่อนใช่ไหมครับหรือยังไง
ใช่ครับเราออกแบบเป็นทั้งกลางๆก่อนในเรื่องของหน่วยงานที่ทำงานคล้ายๆกับเราก่อนเพราะว่ามันงั้นมันจะไม่มีคนทำได้ครับก็เอาหน่วยที่เราทำก่อนเราก็ต้องยอมเป็นหนูทดลองจริงเราทดลองเรื่อง work from home มาสักประมาณสักปีนึงแล้วครับ
เลยครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีเหตุการณ์ work ตั้งแต่ยังไม่มีเหตุการณ์โควิดครับตั้งแต่สมัย
ครับ
ทำที่สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับ
อ๋อตอนนั้นยังเป็นสำนักงานอยู่
เรา ไม่ใช่ครับเป็นอีกกรมหนึ่งครับซึ่งเราทดสอบที่กรมนั้นก่อนว่าทำอะไรได้บ้างมีข้อติดขัดอะไรซึ่งเราก็เจอหลายเรื่อง
อีกกรมหนึ่งอืม ครับ
พอมานี่เราเหมือนมาเราซ้อมใหญ่มาสักพักพอมาตอนโควิดปุ๊บเราก็ปรับตัวได้เลยครับว่า
อ๋อครับ
ครับ
ครับซึ่งตอนที่ทดลองนี่เราเริ่มต้นยังไงฮะ
ตอนที่ทดลองเราก็มีโจทย์ครับตอนนั้นสมัยนั้นผมเป็นรองเลขาธิการอยู่เราก็ทดลองด้วยกันว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำงานไหนที่เราจะทำที่บ้านได้ครบจนเสร็จสำเร็จได้บ้าง
ครับ
เราก็เอาทุกงานที่เรามีที่เราคิดว่าน่าจะทำได้เนี่ยไป
ครับ
เข้ามาเขาเรียกเราต้องทำเขาเรียกว่า ทำ business process analytics คือต้องวิเคราะห์ก่อนว่า process ต่างๆเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง
ครับ
ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเราเอา IT มาแทนตรงไหนได้บ้าง
ครับ
นะครับ หรือตรงไหนต้องการความพิเศษบ้างเช่นการอนุมัติ เกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งหลายนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณทั้งหลายหรือการอนุมัติเนี่ยใช่ครับมันจะต้องใช้
โอ้นี่สำคัญสำคัญ
network พิเศษครับเช่นเป็น network เฉพาะที่เป็น network ภายในอย่างเงี้ยทางระบบก็ต้องเตรียมการไว้ซึ่งไม่ใช่อินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ครับ
อ๋อ ครับ
นะครับก็ต้องใช้ระบบที่มันปิดในการทำงานอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้ระบบปิดเนี่ยเราต้องมีการสร้าง ช่องทางพิเศษไหมไว้สำหรับใช้ในการทำงานพวกนี้ครับ
อืม ครับแต่โดยอาศัยอินเทอร์เน็ตเป็นสื่อ
ใช่ครับใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อครับใช้ถูกต้องครับแต่ว่ามันเป็น
ใช่ไหมฮะ ครับเพียงแต่ว่ายัง
channel พิเศษที่เฉพาะเราเท่านั้นเขาเรียก virtual private network ในการเข้าไปถึง
ครับครับ
ไอ้ network เฉพาะนี้และ network เฉพาะนี้ก็
อ๋อ
ว่าไงมีระบบ ceiling หมดอะเหมือนเราทำท่อเองวิ่งไปหาตรงนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ถ้าไม่ใช่เราไม่ได้รับในการเข้าถึงเราเข้าถึงไม่ได้เนี่ยครับ
อืมหมดสิทธิ์เลย
ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็พัฒนากันมาจนกระทั่งตอนแรกๆที่เจอที่ทำเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคุณหมอ
ก็มีหลายเรื่องครับเช่นเรื่องของการ ว่าง่ายมันคือเรื่องมีสองสามเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ infrastructure
ครับ
เราก็เจอเช่นอินเทอร์เน็ตเร็วไม่พออย่างตอนนี้เห็นไหมครับมีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเร็วมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งเราก็เจอละอ๋ออินเทอร์เน็ตขนาดนี้นะ
ครับ ไม่พอ
ทำงานใหญ่อย่างเงี้ยไม่ได้มันจะต้องเป็นท่อพิเศษอย่างเงี้ยครับหรือต้องมีความใหญ่พอสองความเร็วของการตอบเอกสารเนี่ยมันต้องเร็วทันใจนะครับ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย
หรือใช่ครับหรือการใช้อีเมลในการโต้ตอบในอีเมลมันก็ต้องไม่ใช่ว่าถ้าเคยรับอีเมลบางอีเมลเราตั้งใจส่งให้ดีๆแต่มันไปลงอีเมลขยะหมด
อ่าครับ
คือตัวบริษัทเขาก็มีวิธีในการผู้ให้บริการอีเมลเขามีวิธีกลั่นกรองโดยการ เขาบางทีไม่ยอมตั้งชื่อมาเขาก็เอาไปลงอีเมลขยะที่ส่งก็มีปัญหาส่งไปหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเอาปัญหาพวกนี้มา
อืม
list ว่าเวลาคุณส่งเนี่ยคุณต้องมีชื่อเสียงชัดเจนต้องมีการตั้งชื่อมีอะไรเงี้ยเป็นรายละเอียดซึ่งเราก็พยายามเอาพวกนี้มาครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของ infrastructure ก่อนนะครับ
ครับครับ
ส่วนที่สองเป็นเรื่องของเครื่อง
เครื่องมือ
มือเช่น เราต้องการทำงาน 3-4 คนพร้อมกันเอ๊ะเราจะทำยังไงมันต้องมีเครื่องมือที่เราสามารถเห็นหน้าจอเหมือนกัน
ครับ
แก้เอกสารในเวลาเดียวกันได้แล้วก็ชี้เอกสารหรือทำงานคู่กันในพูดไงพูดไปด้วยทำไปด้วยเหมือนเรานั่งด้วยกันเหมือนผมเนี้ยแต่นั่งอยู่ด้วยกันใช่ครับอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนนั่งอยู่ด้วยกัน พูดง่ายคือว่าผมนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยผมมี PC หนึ่งตัวแต่ไม่ควรใช้มือถือนะฮะเพราะมันเล็กไป
ใช่ครับ PC หนึ่งตัว
PC หนึ่งตัวปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องนั่งอยู่แล้วก็มี PC เราก็ต้องมีกล้องคอยจับตาดูด้วยว่าเราทำกันนั่งทำงานอยู่หรือเปล่าหรืออะไรทำนองนี้ ใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ว่าเพื่อนร่วมงานเราเนี่ยหัวหน้าเราอยู่ไหนเพื่อนคนนั้นทำอะไรกันอยู่แล้วก็จะมีมอนิเตอร์โผล่ขึ้นมาในจอที่เราเลือกเข้าไป
ทำนองนั้นนะครับใช่ครับ ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
เพราะ
เช่น ยกตัวอย่างสมมติการประชุมเพื่อดูเรื่องโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนก็ต้องเห็นโครงการนี้พร้อมกันแล้วก็ต้อง walk through คือโดยไปกับโครงการนี้พร้อมๆกันจนจบละสรุปว่าอย่างนี้นะอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ต้องเห็นเหมือนกันครับ
อ๋อ ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดในการดูโครงการผ่านจอก็อาจจะปริ้นมาแล้วแต่ท่าน
อ่าก็อย่างนั้นก็ได้ครับแต่ก็จะสิ้นเปลืองกระดาษอีกนะครับ
ใช่ไหมฮะ อย่างนั้นก็ได้แล้วแต่ ก็ไม่เป็นไร
มันก็จะไม่ตรง <laughs> ครับ
เดี๋ยวคือบางคนเขาติดนิสัยอย่างรุ่นผมนี่จะติดการขีดขีดที่ตรงนั้นขีดขีดขีด
เพราะเดี๋ยวนี้ในซอฟต์แวร์บางตัวนี้เราขีดเขียนได้เหมือนปกติเลยครับขีดเขียนลงไปในนั้นเลยครับชี้ไปได้ด้วยครับ
มัน อ๋อมันก็ต้องปรับตัวใช่ไหมฮะ
ต้องปรับตัวครับต้องปรับตัวต้องปรับ
ต้องปรับตัวแต่ถ้าเกิดปรับไม่ได้ก็ต้องเปลืองกระดาษหน่อยแต่ก็ไม่ควรนะอย่างว่า
ก็ประมาณนั้น
แบบได้ดีกว่า
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับทีนี้พอประชุมเสร็จปั๊บถ้ามันได้ข้อสรุปอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าต้องมีการเซ็นรับรองนี่ทำยังไงคุณหมอ
ครับใช่ ครับ ก็รับรองเราก็ต้องมีกระบวนการครับคือกระบวนการรับรองความจริงในสำนักงานธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาออกวิธีกระบวนการรับรองมาตั้งแต่ 2544 แล้ว
อ๋อเหรอครับ
เพียงแต่ว่ากฎหมายเนี่ยบังคับใช้แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้คนยังกลัวอยู่ว่าไม่รู้จะใช้ได้แล้วเกิดนั่นเป็นยังไงตอนนี้
ครับ
ทางสำนักงานธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ได้ช่วยบอกละว่าถ้าเป็นแบบนี้ทำยังไงถึงจะปลอดภัยซึ่งเรามีเกณฑ์เรามีแนวทางมาตรฐานออกมาให้กับประชาชนกับเจ้าหน้าที่ทางราชการแล้วว่า
ครับ
จดหมายแบบประเภทไหนนะหรือข้อหนังสือประเภทไหนที่สามารถรับรองได้โดยต้องทำ1
ครับ
2 3 4อย่างต่อไปนี้ถึงจะถือว่าเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับอย่างเดิมเราเคยต้องส่งหนังสือแล้วก็มีคนวิ่งเอาหนังสือมาให้คนนั้นเซ็นคนนี้เซ็นไล่ไปเรื่อยตามลำดับชั้น
ไม่ต้องละอันนี้ก็
อันนี้ไม่ต้องทำไงฮะ
ถ้าเราทำถูกต้องตามระบบเป็นระบบเช่นเราใช้เมลระบบเป็นเมลของราชการเป็นเมลระบบปิดเนี่ยมันก็วิ่งไปในระบบปิด
ครับ
คนที่เห็นหนังสือก็จะเห็นหมดเป็นเรียงเป็นชั้นๆๆๆจนถึงสุดท้ายเลย
อืม ครับ
ว่าทำยังไงถ้าเราจะไม่ถ้าเป็นจดหมายตอนนี้เราที่เราใช้ในจดหมายที่มีชั้นความลับปกติก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ
ในที่เป็นชั้นความลับสุดยอดเนี่ยเรายังไม่ทำแบบนี้อยู่
ยังไม่ควรนะ
นะครับเพราะว่ายังไม่ควรครับในชั้นความลับปกติที่เป็นหนังสือปกติดีกว่ายังไม่มีชั้นความลับเราทำแบบนี้ได้ก็คือทราบชอบอะไรกันไปตามเรื่องจนสุดท้ายก็สั่งการไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
แต่ว่าเราต้องมีการอบรมก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณไป
นั่นสิครับ อยู่บ้านเลย
เห็นชอบโดย เห็นอยู่บ้านแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ไปเห็นชอบคุณไปเห็นชอบมันไม่ได้คุณก็ต้องมาคุยคือมันต้องมาคุยกันสักรอบนึงก่อนครับต้องซ้อมกันนะ
อ๋อ
จริงๆสำคัญนะครับกระทรวงเรากว่าจะทำนี้ได้กระทรวงเราต้องซ้อมกันครับ
ครับ
ซ้อมมาทำได้ไหมทำได้จริงไหมแล้วสิ่งคนส่วนใหญ่ตอนนี้ปัญหาบ้านเราคือคนออกนโยบายไม่ได้ลงไปซ้อม
อ่า
พอไม่ได้ซ้อมปุ๊บคนทำจริงก็ทำไม่ได้ก็ติดนู่นติดนี่นะครับตอนนี้เราต้องเอาลูกน้องเราเอาคนทำเรามาซ้อมเลยเฮ้ยคุณต้องทำแบบนี้นะคุณต้องซ้อมอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอ๋ออย่างนี้ติดอันนั้นนี้เราก็ออกค่อยๆแก้ไปแก้ไป
ครับ อืม ครับ
ทำให้เกมมันถึงออกมาได้ครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือของเรากับ สำนักงานธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ช่วยกันออกมา
อืม ยากไหมฮะเอางานกระดาษลงงานออนไลน์เนี่ย
มันก็แบบที่บอกกันนะครับว่า มันเป็นหนึ่งมันเป็นภาวะจำยอมเนาะช่วงนี้เนาะ
มันพายุภาวะเปลี่ยนผ่านด้วยแหละ
เป็นยุคเปลี่ยนผ่านอันนี้
ยังไงมันก็ต้องทำอยู่ดีอะสรุป
ใช่ครับอีกหน่อยคงต้องเป็นแบบนี้หมดผมคิดว่าครึ่งปีหลังน่าจะกระบวนการหลายๆตัวน่าจะออกมาแล้ว
ครับ อาจจะไม่ต้องกลับไม่ต้องมาทำงานก็ได้นะทำงานอยู่ที่บ้าน
ก็ฝันไว้อย่างนั้นนะครับ
ไหนๆก็ทำไปแล้วเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับก็
ทำช่วงนี้ไปแล้วในเมื่อมันอยู่ตัวดีแล้วก็จะต้องไปทำไมหรืออะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
อันนั้นก็ต้องขึ้นอยู่อีกทีก็ต้องคงไปดูเรื่องระเบียบอะไรหลายๆอย่างซึ่งผมยืนยันว่าทางระเบียบราชการก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเยอะนะครับ
ครับ อืม
ไม่ได้ขัดข้องมากในการที่ทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นครับ
ครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไปทำงานที่บ้านแล้วคุณจะปิดคอมเดินเล่นไปมาอย่างนั้นคงไม่ได้
ไม่ได้
งานก็คืองาน
ถ้าคุณ ครับระบบเราจะต้องเปลี่ยนบางตัวเช่นเป็น performance based ไหมนะครับ
ครับ
ทำงานตามประสิทธิภาพงานไหมหรืองานบางอย่างเช่นงานโปรแกรมเมอร์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
พวกนี้อาจจะไม่ต้องเรื่องเวลาละอีกหน่อยคุณอาจจะรับงานเป็นชิ้นงานไหมอันนี้เดี๋ยวก็ต้องพัฒนากันต่อไป
อ๋อมันต้องไปดูระเบียบด้วยสิงั้นแล้วก็
ใช่ครับ
เพราะระเบียบมันจะให้ป่ะ
ว่าอย่างนี้ได้ไหมครับผู้บริหารก็ต้อง ใจกว้างนะครับก็ต้องให้เขาทดลองและทรายแล้วก็ต้องกระบวนการกำกับดูแลก็ต้องเข้มข้นครับถ้าเราจะให้คนทำงานนอกสถานที่ได้ครับ
ครับ ครับ ถามคุณหมอตรงถ้าเกิดว่าถ้าเราอย่างที่คิดกันในใจเนี่ย อาจจะมีคนทำงานเหลือที่ต้องเดินทางจริงๆประมาณสัก20หรือ30%เอา50%ก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
ภาพมันจะเปลี่ยนไปจากวันนี้เยอะไหมฮะ
ผมว่าส่วนที่ต้องติดต่อกับประชาชนอาจจะไม่เปลี่ยนเยอะ
ครับหรือ
แต่ส่วนที่หลังจากการติดต่อประชาชนอาจจะเปลี่ยนเยอะเลยนะครับ
ครับ
คือพวกที่คนที่เรามองไม่เห็นว่าเขาต้องมานั่งอยู่บนโต๊ะทั้งหมดเนี่ยอีกหน่อยอาจจะไม่เห็นละ
มันก็หายไป
หายไปนะครับแต่ว่างานอาจจะดีกว่าเดิมอาจจะเร็วกว่าเดิมก็ได้นะครับ
เร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม
อาจจะเร็วกว่าเดิมอาจจะดีกว่าเดิมอาจจะ
ครับ
บางอย่างอาจจะช้ากว่าเดิมก็ได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่รู้อันนี้ก็ต้องว่ากันไปแล้วแต่
ใช่ใช่ครับ
กำลังหลับตานึกถึงตอนทำบัตรประชาชนคุณหมอจำได้ไหมสมัยก่อนต้องมีบัตรเหลืองมาก่อน
ใช่ ถูกต้องครับผมก็เป็นบัตรเหลือง
ส่งเข้ากระทรวงมาโอ้โหกว่าจะได้บัตรจริงนี่เป็นเดือนกว่าจะเดี๋ยวนี้ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อก่อนนี่บัตรเหลืองมาต้องถ่ายรูปติดไปก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
ช่างภาพหนึ่งคนฮะไม่ต้องละ
ครับ
ที่สำคัญไปทำที่ไหนก็ได้
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เห็นด้วยครับ
ไหนก็ได้เพราะฉะนั้น
ก็ ครับ
ยังไงครับหมอครับ
ก็ผมว่าชุกเปลี่ยนผ่านเนี่ยผมก็ถือว่าโควิดภาวะโควิด-19 ก็เป็น ก็เป็นโอกาสนะครับในการทำ
ครับ
digital transformation ครับอันนี้ก็เป็นโอกาสของประเทศครับในการทำ
ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจมันเพราะยังไงท่านต้องมีโอกาสได้เจอแน่เรื่องแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับในอนาคตข้างหน้า
สักวันก็ต้องมาสักวันก็ต้องมาวันนี้ก็ถือว่ามันมาเร็วกว่านิดหน่อยนะครับ
ต้องมา ครับบังเอิญ <laughs> ซึ่งไม่อยากให้เจอเหตุการณ์แบบนี้หรอกแต่มันก็เจอไปแล้วนะครับก็ต้องหาทางแก้ไขกันต่อไป
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
เอาละเพราะฉะนั้นก็ถ้าบริษัทไหนสนใจอยากทำงานลักษณะแบบนี้บ้างเนี่ยเขาหรือว่าเขาเดินกันไปแล้วฮะหรือยังไง
ใช่ครับ ก็เดินไปแล้วถ้าอยากจะสนใจต้นแบบก็ไปโหลดแนวทาง Work from Home ของกระทรวงดิจิทัลได้นะครับที่เว็บไซต์ของทางสำนักงานธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ
ครับ
ETDA นะครับ ETDA ลอง search ดูก็ได้นะครับ .or.th
ครับ
จะมีเอกสารให้ดาวน์โหลดนะครับในเรื่องของการทำ e-meeting นะครับ
อืม
การทำ work from home ให้แล้วก็มีถึงเรื่องการประชุม e ออนไลน์หรือ e-meeting ออนไลน์ให้ด้วยว่าเขาก็มีการแนะนำว่าคุณจะโหวตยังไงนะคุณแสดงตัวตนยังไงถึงจะถูกกฎหมายนะครับหรือ
ครับ
การสื่อสารยังไงถึงจะเป็นรูปแบบที่เรารับรองเอกสารได้ครับก็จะมีวิธีให้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือเราระหว่าง
ครับ
ETDA กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับเป็นเพื่อดำเนินการในร่วมกัน
ครับ อีกเรื่องหนึ่งไม่ถามไม่ได้เลยคือเรื่องของ Security คุณหมอ
ครับ ครับ Security ก็ ในหมายความว่ายังไงครับ Security ของระบบใช่ไหมครับ
ของระบบครับ
ของระบบส่วนใหญ่ Security ถ้าเราทำหนังสือราชการเราจะทำในระบบเมลของท่านราชการซึ่งเป็นเมลระบบปิดอยู่แล้วครับ
ครับ
ส่วนเรื่องระบบ Security เรื่องของ Meeting เนี่ยนะครับมันจะมีขั้นตอนซึ่งต้องเข้ากันได้กับกฎหมายพรบธุรกรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับการทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ก็คือคุณต้องมีการเก็บตัวอย่างเก็บตัวการ เก็บเขาเรียกว่าเก็บ traffic นะครับเก็บ
ครับ
ไอการสื่อสารนะครับว่าคุณสื่อสารไปหาใครที่ไหน คุณต้องมีการเก็บว่าคุณต้องมีการ
อ๋อ
identify ตัวตนตามมาตรฐานของ ETDA ว่า
ครับ
คุณ identify ตัวตนยังไงสมมติว่าเอาง่ายๆสมมติเราทำ e-meeting กันนะครับคนที่ identify ตัวตนว่าผมอยู่ใน e-meeting เนี่ยก็ต้องมีวิธีการให้เขาขานชื่อแสดงตัวตนอาจจะต้องมีการยกมือไม่งั้นเดี๋ยวใครก็เอารูปขึ้นมาก็เข้าใน
อืม นั่นน่ะสิ
e-meeting ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็ต้องมีวิธีการแบบนี้อาจจะต้องบอกในสิ่งว่าคุณเป็นใครชื่ออะไรเลขประจำตัวอะไรอะไรเงี้ยคือในระบบ
ครับ
meeting จะมีวิธีการเราก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่ว่าทำยังไง
ครับ
เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวตนครับอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ เอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์พลวัฒน์วิทูลกรชิตนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES นะครับ ผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้จัดโครงการสินเชื่อพิเศษ วงเงินกู้ต่อรายสูงสุดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คำตอบคือ 50,000 บาทนะครับเด็กแรกเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ